เรื่องราวของหน่วยทหารอเมริกันบนแผ่นดินเวียดนามใต้เมื่อครั้งสงครามเวียดนามกำลังปะทุ สงครามเลือดเดือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่ 17 บรรยากาศภายใต้ฉากการยิงถล่มโดยปืนใหญ่จากอเล็กซานนั้นทุกอย่างบนลานยอดเนิน CP26 เงียบสนิทแม้จะมากมายไปด้วยผู้คนที่มีจำนวนเฉียดร้อยก็ตาม เหล่านักรบอเมริกันต่างครุ่นคิดเป็นแนวเดียวกันเหมือนกันหมดว่าอำนาจการยิงจำนวนมากมายมหาศาลนั้นจะสลายฐานยิงคอ120 มิลลิเมตรฐานนี้ได้จริงหรือไม่ บ่อยครั้งและหลายครั้งที่แม้แต่นาปาล์มขนาด500 ปอนด์ถูกหย่อนลงมาจากเครื่องบินหล่นลงใจกลางเป้าหมายที่แม่นยำยิ่งกว่าแจ็คพอตแต่ยังไม่สามารถระแคะระคายผิวหนังเวียดกงได้ ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์แต่ก็ต้องมหัศจรรย์ไม่อยากเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะเห็นมาแล้วกับตาเป็นที่อัศจรรย์ใจอเมริกันทำการยิงเตรียมก่อนเข้ายึดพื้นที่ด้วยอาวุธทุกชนิดในอัตรารุนแรงต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนานกระทั่งแน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตแม้แต่มดก็คงไม่รอดชีวิต จากนั้นจึงตัดสินใจเคลื่อนกำลังเข้าควบคุมพื้นที่เพื่อเตรียมดัดแปลงเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อหยุดและสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของฝ่ายเวียดกง แต่แล้วอเมริกันก็ต้องผิดหวังคาดการณ์ต่างๆตามหลักทฤษฎีผิดพลาดพลิกล็อกโดยสิ้นเชิงเวียดกงจำนวนมากมายราวกับมดปลวกโผล่มาจากนรกขุมไหนสุดจะทราบสาดซัดอาวุธยิงสวนเข้าใส่กำลังฝ่ายอเมริกันที่ยังไม่พร้อมรับมือยังหูดับตับไหม้เวียดกงเป็นฝ่ายเริ่มสร้างสถานการณ์ด้วยวิธีรบก่อนรบเร็วรบต่อเนื่องปฏิบัติการทุกรูปแบบไม่ยอมให้ฝ่ายอเมริกันตั้งตัวติดปริมาณการยิงมากมายปานเม็ดฝนอเมริกันต้องดาวดิ้นล้มตายเป็นใบไม้ร่วงยิ่งรุกคืบหน้ายิ่งเสียทียิ่งถอยหลังยิ่งพลาดท่าขยับเขยื้อนย้ายจุดวางตัวไปทางไหนมีแต่ความตายรออยู่ผลสุดท้ายอเมริกันต้องพ่ายแพ้หน่วยเข้ายึดพื้นที่ไม่มีใครเหลือรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวโอเวียดกง ร้อยเอกเนลสันผู้รับผิดชอบภารกิจกู้ภัยนำศพคนตายนำร่างคนเจ็บกับฐานที่มั่นต้องมาพบกับฉากการปะทะอย่างไม่คาดคิดนับเป็นฉากการรบที่ยิ่งใหญ่และมีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อยาวนานกว่าศึกของจ่าวอลเทอร์เสียอีกผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษจากกองพันทหารราบที่ 121 กองพลทหารราบที่ 75 เริ่มหนักใจละสายตาจากการมองร่างตะคุ่มตะคุ่มของพลทหารกาเซลขณะย้อนกลับมาสมทบกลุ่มแล้วหันมาหาจ่าซานโจถามเบาๆพอได้ยินกันในกลุ่ม 2-3 คน Sergeant ซานโจ คุณคิดว่ากระสุนปืนใหญ่เล็กซานทำลายฐานยิงคอได้ทั้งหมดไหม จ่าซานโจเจ้าของฉายานักรบใจหินได้ยินและเข้าใจความหมายที่เป็นความหมายลึกๆในใจของคนถามเป็นอย่างดียังไม่ตอบทันทีทันใดละสายตาจากการมองร่างโยงๆของลูกน้องไอ้ม้าป่าแล้วเหลียวไปทางต้นเสียงปืนใหญ่อัดบุหรี่ค่อนข้างแรงจนแสงสว่างวาบมองเห็นแต่ไกลสักครู่กลับแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าถอนหายใจอีกเฮือกใหญ่แล้วจึงตอบคำถามนั้น ไอ้มนุษย์รูพวกนี้เล่นกับมันยากครับ Captain Sergeant หมายถึง VC ที่ขุดรูเป็นอุโมงค์หลบภัยใช่ไหมใช่ครับแล้ว Sergeant คิดว่า VC ที่คอ120ฐานเนี้ยมีการขุดอุโมงค์ไหม ผมไม่อยากคิดว่าที่นั่นไม่มีอุโมงค์หรือหลุมหลบภัยขนาดใหญ่เพราะแม้แต่ที่นี่บนยอดเนินนี้ทีมงานของ Sergeant วอลเตอร์ยังพลาดท่าเสียทีก็เพราะหลุมอุโมงค์ไม่ใช่เหรอ Captain ที่นั่นกับที่นี่เกี่ยวข้องกันตรงไหน 100% เลยครับ Captain เกมซุ่มโจมตี Sergeant วอลเตอร์เกมโจมตีเราด้วยคอ120ทั้งสองอย่างนี้เป็นเกมเดียวกัน VC เป็นคนสร้างแผนการนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าอีกประเดี๋ยวเดียวเกมใหม่ก็จะเริ่มขึ้นอีกแล้วเกมต่อๆไปอีกหลายเกมศึกเนี้ยไม่ใช่เล็กๆแล้วนะครับ Captain Sergeant ซานโจหมายความว่าตอนนี้ยังหมายความอะไรไม่ถูกหรอกครับ Captain แค่2เกมปรากฏออกมาแล้วต่อเกม3เปิดฉากนั่นแหละถึงจะเห็นช่องทางของเกมใหม่ Sergeant คิดว่า VC กำหนดเกม3ไว้ยังไงเดาก็ได้นะจ่าซานโจหัวเราะเบาๆในลำคอดีดก้นบุหรี่อันเก่าปลิวหวือไปในอากาศแล้วล้วงมวนใหม่ขึ้นมาจ่อกับ lighter อัดควันอย่างแรงเข้าปอดเต็มที่หายใจลึกเต็มทนก่อนพ่นเป็นทางยาวยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อพลทหารกาเซลซึ่งมาถึงนานแล้วสู้ทนนั่งนิ่งไม่เอ่ยปากออกความเห็นใดๆคราวนี้เลยขอพูดบ้าง Sergeant ครับผมว่าผลการยิงปูพรมคราวนี้ถึงแม้ว่าตัว VC อาจไม่ตายแต่พื้นดินส่วนใหญ่ส่วนที่เป็นฐานยิงน่าจะพังทลายหมดแล้วรู้ได้ไงกาเซลผลการยิงจะเป็นอย่างนั้นได้กระสุนต้องแจ็คพอตเท่านั้นนะเว้ยถึงงั้นก็เถอะ Sergeant ไม่งั้นมันคงไม่ยอมยุติการยิงหรอกกาเซลแผนยุทธวิธีเวียดนามเหนือมันลึกซึ้งมากนะลูกไม้ลูกเล่นตื้นๆบางอย่างฝ่ายเรามักจะมองข้ามแล้วเป็นไงผลสุดท้ายกลายเป็นปลาใหญ่ตายน้ำตื้นไม่ใช่เหรอ พลทหารกาเซลเงียบกริบไม่รู้จะหาเหตุผลข้อไหนมาเสนอแก่หัวหน้าจ่าซานโจยังไม่ได้เคลียร์คำถามคำตอบให้ร้อยเอกเนลสันพลันแสงสว่างจากกระสุนส่องแสงดับวูบลงบริเวณลานบนยอดเนินพลันถูกความมืดเข้าปกคลุมบรรยากาศมีแต่ความเงียบงันเงียบสนิทกระทั่งได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง สักครู่จ่าโอวิลซึ่งหิ้ววิทยุ PRC 25 ปล่อยสายอากาศยาวลากกับพื้นดินเสียงดังแกลกหลักก็เข้ามาสมทบกลุ่มผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษจากนั้นจึงมีคำถามเอ่ยทำลายความเงียบขึ้น Sergeant โอวิลทำไมสั่งเลิกยิงส่องสว่าง พรางสายตาผตน VC ไม่ให้ตรวจการได้ครับ Captain แล้วการตรวจการของฝ่ายเราล่ะครับได้อย่างก็ต้องเสียอย่างเรื่องนี้ผมปรึกษากับอเล็กซานแล้วเห็นว่ายอมมืดดีกว่าเพราะฝ่ายเราเป็นฝ่ายตั้งรับเปอร์เซ็นต์ได้เปรียบมีมากกว่าก็ได้ดีเหมือนกันถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองใครได้เปรียบเสียเปรียบ ร้อยเอกเนลสันพูดมีเลสไนฟังแล้วเหมือนมีลางสังหรณ์เล่นเอาจ่าโอวิลใจหายวาบแต่ก็ยังพยายามข่มความรู้สึกปล่อยเสียงหัวเราะออกมาให้คนอื่นได้ยินส่วนพลทหารกาเซลพยายามคิดตามพร้อมกับเปรียบเทียบความได้เปรียบเสียเปรียบที่จ่าโอวิลอ้างตามคำแนะนำของฐานยิงปืนใหญ่แล้วจึงเสนอแนะอีกครั้ง ถ้าเราเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วมีแสงสว่างคอยช่วยอัตราการได้เปรียบจะเหนือกว่าการไม่มีแสงนะครับเพราะเราเป็นฝ่ายติดอยู่กับที่แต่ VC มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาความสว่างนี่แหละครับจะเป็นตัวสกัดกั้นหรือไม่ก็บีบบังคับไม่ให้มันขยับตัว จ่าซานโจนิ่งฟังอยู่นานกระทั่งพลทหารกาเซลพูดจบจึงหัวเราะเบาๆยังมีความหมายก่อนออกความเห็น เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกกาเซลไม่ว่ามืดเหมือนเข้าถ้ำหรือสว่างฟ้าแจ้งจางป่าง VC จะบุกมันก็บุกทั้งนั้นโดยเฉพาะยุทธวิธีการบุกเป็นระลอกอ่ะยิ่งมีแสงสว่างมันก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอใช่ครับ Sergeant ร้อยเอกเนลสันยังไม่สรุปเรื่องสมควรมีแสงสว่างจากกระสุนส่องแสงหรือไม่เหลียวไปทางจ่าโอวิลแล้วถามเรื่องการยิงป้องกันที่มั่นของปืนใหญ่ต่อ Sergeant โอวิลคอ120หยุดยิงแล้วอเล็กซานก็พลอยหยุดไปด้วยเหรอไม่ได้หยุดครับ Captain พบเป้าหมายเมื่อไหร่ก็ไปต่อได้ทันทีจ่าโอวิลยังพูดไม่จบในขณะที่ผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็กำลังจะถามต่อเรื่องฮอดอกันเนอร์พลันสิ่งที่ทุกคนเป็นกังวลก็ปรากฏโฉมออกมา เสียงหวีดแหลมที่เปรียบเสมือนสัญญาณมรณะดังมาก่อนแล้วติดตามมาด้วยเสียงกัมปนาทกึกก้องของระเบิด RPG อาวุธหลักสำหรับการยิงทำลายและข่มขวัญศัตรูในแนวป้องกันก่อนการโจมตีแย่งยึดพื้นที่จำนวนไม่น้อยกว่า 6-8 ลูกจากแหล่งต้นกำเนิดบริเวณตีนเนินด้านตะวันออกกับด้านทิศเหนือพุ่งเข้าใส่เนินดินไหล่เนินแนววางตัวของทหารอเมริกันเพียง1หรือ2ลูกเท่านั้นที่ลอยข้ามแนวเนินดินเข้ามาตกด้านในใจกลางบนยอดเนินนอกนั้นซัดถูกบังเกอร์สันคูเลตกองดินรืบหินหรือต้นไม้ทุกลูกทุกนัดจัดว่าแม่นยำแสดงว่าก่อนลงมือยิงได้มีการเตรียมจุดเล็งไว้อย่างดีจุดแรกผ่านไปไม่ถึง1นาทีชุด2ก็ตามมาอีก จากจุดและแนวยิงเดิมหัวปลีมรณะจำนวนเท่าเดิมยิงซ้ำเป้าหมายเดิมนัดที่พลาดเป้าลอยข้ามหัวคนได้ยินเสียงแพนหางนำทิศตัดอากาศให้ได้รู้ล่วงหน้านัดไหนไม่มีเสียงวีดนำหมายถึงความแม่นยำเข้าเป้าทันทีเวียดกงเปิดฉากโจมตีด้วยอาวุธยิงยาวอาศัยอำนาจการระเบิดจำนวนมากกดหัวอเมริกันไม่ให้โผล่ขึ้นมาโดยการยิงอย่างรวดเร็วต่อเนื่องชุด2สิ้นเสียงลงไม่นานชุด3ตามต่อแต่ละชุดแต่ละนัดถ้าไม่ตกหน้าเนินก็ข้ามสันเนินขึ้นมาตกใจกลางลานเนินสรุปรวมแล้วได้ผลเกินคาด ทันทีที่หัวปลีมรณะนัดแรกคำรามขึ้นจ่าซานโจสิบเอกเฟอร์ดิโนพลทหารกาเซลชาร์จตัวออกจากกลุ่มพุ่งตรงไปข้างหน้าพร้อมกระจายกำลังห่างยืดระยะเคียงระหว่างกันและกัน 10-15 ก้าวด่าหน้าเตรียมประจันเวียดกงทางทิศตรงกับพื้นที่ที่ถูกถล่มด้วยปืนใหญ่ในตอนแรกบริเวณหรือแนวนี้ไม่มีการยิงจากเวียดกงแต่3อเมริกันกลับเห็นเป็นแนวสำคัญที่ต้องจัดอันดับความล่อแหลมสูงสุดร้อยเอกเนลสันรีบหมอบราบติดดินพร้อมเหลือบมองลูกน้องสองสามคนข้างๆเห็นหมอบตามเหลือบไปทางด้านจ่าซานโจอีกทีด้วยแววตาสงสัยว่าแนวรบด้านนั้นมีอะไรยังไม่ทันได้ถามหรือตรวจสอบก็ต้องรีบสั่งการจ่าโอวิลโอวิลขอยิงเดี๋ยวนี้เลยยิงรอบตีนเนินขอตะเกียงอีกขอตะเกียงส่องสว่างด่วนถามด้วยกี่นาที door gunner มาถึงผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษสั่งการรวดเดียว3คำสั่งจ่าโอวิลไม่ซ้ำทวนหรือสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมให้เสียเวลาจับวิทยุตั้งขึ้นให้เสาอากาศชี้ขึ้นฟ้าแล้วกรอกเสียงลงไปส่งข่าวถึงฐานยิงอเล็กซานทันที ฉากการยิงด้วย RPG ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติหรือลดปริมาณแต่ละนัดแต่ละลูกพยายามเน้นย้ำซัดใส่จุดเดิมใช้อำนาจแรงระเบิดทำลายแนวป้องกันฐานที่มั่นให้จงได้ในขณะที่ฝ่ายอเมริกันยังอดทนเก็บตัวเงียบหลายคนพลุบหัวมุดต่ำกว่าคันดินเครื่องกำบังบางคนแย้มหน้าขึ้นมาน้อยๆได้อาศัยมุมมองมีไม่น้อยที่ใจกล้าซึ่งหลังจากตระหนักแน่แล้วว่าตัวเองยังไม่ถูกกากบาทกล้องเล็ง RPG กระบอกใดกระบอกหนึ่งจับเป็นเป้าถึงกับชะโงกหน้าโผล่หน้าขึ้นมาดูให้เห็นเต็มตาไปเลยว่าไอเวียดกงแอบฝังตัวอยู่จุดไหนบ้าง ท่ามกลางปริมาณการยิงอย่างต่อเนื่องของ RPG ฝ่ายเวียดกงนั้นจ่าซานโจกับลูกน้องสองคนเลือกได้แหล่งกำบังค่อนข้างแข็งแรงมั่นใจว่าสามารถทานอำนาจสะเก็ดระเบิด RPG ได้เป็นอย่างดีระยะห่างจากกลุ่มของร้อยเอกเนลสันเกือบ39นั้นได้ยินเสียงจ่าโอวิลส่งข่าวติดต่อกับศูนย์อำนวยการยิงปืนใหญ่ชัดเจนพลทหารกาเซลซึ่งหมอบกำบังอยู่ทางด้านซ้ายห่างไปไม่มากนักกำลังวิ่งสวบๆย้อนมาหาหัวหน้าชุดโดยไม่หวาดหวั่นต่อ RPG ที่อาจพลัดหลงแบบผีจับยัด หมอบลงกาเซลหมอบลงโถ Sergeant ไก่แค่ RPG แค่นี้ไม่มีโอกาสได้ยินผมหรอกไม่ใช่ RPG ตะเกียงกำลังมา VC ด้านนี้จะเห็นเราพลทหารกาเซลไอหมาป่าเข้าใจทันทีว่าจ่าหัวหน้าชุดหมายถึงอะไรรีบลดตัวลงแล้วใช้วิธีการคลานสูงเคลื่อนที่เร็วเข้าไปหาและทันใดนั้นคาดการณ์ของจ่าซานโจก็ปรากฏให้เห็นผลทันที กระสุนส่องสว่างสองนัดควบระเบิดตัวเองบนท้องฟ้าณตำแหน่งเดิมชั่วพริบตาแสงสว่างเจิดจ้าพร่านสาดส่องช่วยให้การมองเห็นภูมิประเทศแจ่มชัดราวกลางวันพลทหารกาเซลเห็นสิบเอกเฟอร์ดิโนประกบคู่อยู่กับจ่าซานโจก่อนการมาถึงของตนสงสัยเหมือนกันว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ไม่ทันได้พูดก็เริ่มเรื่องของตัวเองทันที Sergeant แน่ใจนะว่าช่องทางด้านนี้ VC จะใช้เป็นช่องทางแฝงตัวเจาะเข้าด้านใน ไม่ผิดหรอกกาเซล ดูสิมันใช้ RPG เบิกทางรอบทุกด้านแล้วแต่เสือกเว้นด้านนี้ ด้านนี้มีคนของเราเกือบ10คนมันจะกล้าเสี่ยงเหรอครับ กล้าสิวะ ถ้าใช้คนสัก 30-50 คนเข้าแลกชีวิตต่อชีวิต จริงสินะ ถ้าได้ผลแน่นอนแล้วก็ไอ้ VC มันยอมแลกเสมอ แล้วด้านอื่นล่ะ Sergeant ทำไมมีแต่ RPG พวกอาก้าปืนกลหายไปไหนหมด เดี๋ยวก็รู้ ตอนนี้มันใช้อาวุธยิงยาวเป็นตัวเบิกทาง อย่าว่าแต่ปืนกลเลย แม้แต่คอ 120 ฐานนั้นเดี๋ยวก็ต้องเผยตัวออกมาอีก หมายความว่า Sergeant คิดเหมือนผม ผมว่าฐานยิงคอ 120 ฐานนั้นยังอยู่ มึงคิดเหมือนกูเว้ยกาเซล ไม่ใช่กูคิดเหมือนมึง ก็อย่างเดียวกันนั่นแหละ Sergeant แล้วเราจะรอเวลาให้ VC บุกเข้ามาตรงนี้เหรอ โง่สิวะ ลงไปสมทบกับพวกเราที่กลางลาดเนิน แล้วบอกพยายามปิดบังที่ตั้งไว้ก่อน พยายามใช้ M26 เป็นหลัก ถ้าไม่แน่จะใช้ M16 เป็นอันขาด ไปเลยเฟอร์ดิโนออกขวาไอ้กาเซลออกซ้าย ถ้าอยู่ตรงนี้โง่จริงๆ แค่นี้เองเหรอ Sergeant ทำไมยังมีอะไรน่าสงสัยอีก ทำไมเราไม่ซ้อนกลแอบตลบหลังมันซะเลย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหน้า มึงเตรียมตัวเตรียมใจนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้เถอะ บางทีอาจไม่ใช่เท่านี้ ใจกูอยากจะไปดูหน้าไอ้ฐานยิงคอ 120 นั่นด้วยซ้ำไป เห็นด้วย Sergeant เอาคนของเราไปกันสัก10คน รับรองกระจุยแน่ ใครกระจุย มันหรือเรา ไปได้แล้วมึงอย่าเพิ่งพูดมากเลย